ค่าย unit และเดี่ยว Vtuber ดัง ๆ ในไทย part 2 unit Entity เป็น unit ที่มีความใหญ่มาก ๆ เน้นขายความเซ็กซี่ ความเป็นคุณแม่ mommy ชายท่านไหนที่ชอบสาวใหญ่ นี่คือ The Unit เลย ซึ่งมีชาลอตหรือจอมาน V2 ถ้าถามว่าทำไม V2 งั้นหรอ ช่องบินไงครับ และ V แม่มด liviana เสียงของเขาเหมือนกับหลุดมาจากในหนังจริง
นี่เธอน่ะ
ๆ และได้ยินมาว่าแม่มดเขาเป็นแฟนกับพ่อหนุ่มมือสด
ที่รักใจเขาหน่อยดิ
ครับเมื่อกี้เธอว่าไงนะ
นานาโฮชินานะวีอิสระที่มีจุดเด่นๆ เลยคือการทำทอล์กโชว์และคลิป short ครับ ซึ่งเขามีหลายรายการอย่างนากาเมเรดิโอที่มีทั้งสาระและไม่มีสาระ เหมาะแก่การเปิดฟังระหว่างทำงานเล่นเกมหรือวาดรูปไปครับ ซึ่งจะมีผู้ดำเนินรายการอยู่ 3 วีได้แก่นานาโฮชินานะคาไมมามิมูเมครับวีแห่หัว เป็นวีที่เพิ่งเดบิวต์เมื่อ 1 เมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ ดูเธอสิครับช่างน่ารักเสียจริงๆ
โมเอโมเอ cute โอเค
คุณโปจิโปจิหรือทักษพลศรีวชิราวัฒน์มีพอดแคสต์ที่ชื่อว่าแห่หัวทอล์กมีสมาชิกหลักๆ อย่างโปจิโปจิ อัพแมวดำ พาโรงเนอร์เกลเนีย คุณปอนชาวท่าแซะ ซึ่งจะคุยเกี่ยวกับเรื่องวงการเกมอนิเมะกันดั้มเรียกง่ายๆ ก็คือเรื่องของชาวโอตาคุนั่นแหละ โดยช่องยังมีอีกหลายรายการที่เป็นแนว talk พูดคุยก็ลองไปดูกันได้ครับผม และค่ายที่ทุกคนรอคอยครับ นั่นก็คือ Pixela เป็นค่ายที่วาดรูปเล่นเกม cover เพลงและเป็นตลกถือว่าเป็น all rounder ของวงการ VTuber ไทย กิจกรรมเด่นที่มีเช่น Pixela Survival เป็นการแข่งขันแบบ Battle Royale ที่ต้องสู้กันจนเหลือบุคคลที่มีชีวิตรอดคนสุดท้ายในเกม Minecraft ซึ่งผู้ชมสามารถ donate เงินเพื่อช่วยเหลือ VTuber ที่ตนเองเชียร์ได้ โดยจำนวนเงินนั้นจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นอาวุธอาหารและ buff ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Follow พวกเราได้นะครับ